สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกๆคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับมาพบกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับงวดประจำวันที่ 21 นะครับเดือน 11 2565 นะครับคลิปนี้เป็นสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันจันทร์นะครับ ก็สำหรับในสูตรเม็ดเดียวนะครับหลังจากที่ผมไม่ได้ลงมาวัน 2 วันเนาะแล้วก็มาลงก็ถือว่าโอเคนะครับตัววิ่งตัวรูดนะครับ นี่นะครับผมให้วิ่ง 9 รูด 1 ไปนะครับพี่1นะครับไปเข้าในเลขล่างชุด 6 ตัวทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนาะแล้วก็บางพื้นที่ที่เล่นเลข 6 ตัวนะครับ ส่วนเลข9นะครับมาเข้าในที่ นะครับเลขล่างชุด 4 ตัวนะครับผมมาเลขล่างหมดเลยนะครับในงวดที่แล้ว ก็ของเรานะครับวิ่งรูดที่1นะครับพี่เข้าไปที่10ตรงๆไป01นะครับเนาะ ในตัวนี้นะครับ เข้าไป0110ตัวกลับนะครับ ส่วนวิ่ง9นะครับเข้าไปที่เลขล่างชุด4ตัวนะครับผม เนาะก็หลักร้อยเนี่ยมาถูกทางนะครับพี่ๆเนาะหลักร้อยนี่มาถูกทางอยู่นะครับในงวดที่แล้ว ก็ขอแสดงความดีใจกับ แนวทางเลขชุด6ตัวนะครับตัวเน้นนะครับ1001นะครับแล้วก็เลขวิ่งนะครับผม ส่วนในงวดนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ฝากคำเตือนพี่ๆไว้เช่นเคยนะครับ ตัวเลขทุกตัวนะครับผมทำมาจากสูตรคำนวณนะครับโปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับชื่นชอบตัวเลขค่อยตามนะครับผม แล้วก็นะครับพี่ๆสมาชิกท่านใดนะครับที่กำลังนะครับมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับผมหรือว่าอยากเปลี่ยนบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดก็แนะนำนะครับบ้านขุมทองนาคานะครับพี่ๆเดี๋ยวจะปักลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะครับ พี่ๆก็สนใจนะครับลองจิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับบ้านขุมทองนาคานะครับผม ก็นะครับในสูตรเม็ดเดียวในงวดนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับตัววิ่งตัวรูดนะครับ ตัววิ่งนะครับผมให้วิ่งไปที่5นะครับ ส่วนสายรูดนะครับผมให้ไปที่เลข2นะครับผมวิ่ง5รูด2นะครับ2ก็จะมี20นะครับ21 22นะครับ23 24 25 26 27 28 แล้วก็29นะครับผม ไอติมขาประจำนะครับเสียงไอติมขาประจำวิ่งผ่านนะครับพี่ๆเนาะ ก็นะครับผม ในตัวเน้นตัวเจาะในงวดนี้ที่ผมจะให้ไปนะครับ20นะครับผม21นะครับ29นะครับ26แล้วก็25นะครับ20 21 25 26 29นะครับสลับตัวเจาะ ส่วนใน หลักร้อยนะครับ หลักร้อยผมให้ไปที่เลข5กับเลข9นะครับพี่921 529นะครับ นี่เลย921 529นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับพี่ๆหรือว่าใครยังไม่แน่ใจนะครับก็รอติดตามรับชมในโค้งสุดท้ายได้นะครับเพราะว่าในโค้งสุดท้ายของเรานะครับ ก็งวดล่าสุดเนาะเข้าไปที่39ตรงๆเน้นๆเลยนะครับผมก็ดีใจกับพี่ FC นะครับที่มีโชคกันนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก่อนออกไปนะครับพี่ๆอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับผมหรือว่าเจอโฆษณาก็รับชมโฆษณาเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับแล้วก็ฝากบ้านนะครับขุมทองนาคานะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคนะครับแอดก็แนะนำบ้านขุมทองนาคานะครับลองจิ้มลิงก์เข้าไปสอบถามน้องแอดมินได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่ๆนะครับ FC ทุกคนนะครับทางฝั่งพี่น้องสปป.ลาวเนาะแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆในช่องทาง YouTube นะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อยนะครับพี่ๆเนาะฝนตกบ่อยนะครับทางฝั่งผมนี่ก็ตกบ่อยมากเลยนะครับผมเกือบทุกวันเลยนะครับผมเนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ